การสวดมนต์คาถาอภยปริตที่ยายสวดในคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่ยายบอกว่าน้องยายหายไปนะคะ ตอนนี้พบแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าอานิสงส์การสวดมนต์เนี่ยมีผลจริงๆ อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความศรัทธาของยายเลยค่ะ ว่าถ้าเรา <coughs> มีสมาธิแล้วก็มีความเชื่อเนี่ยค่ะอย่างจริงใจเนี่ยมันก็จะได้ตามที่เราต้องการน้องยายนะคะ เขา เป็น คนไข้จิตเวชค่ะ หายไปจากบ้านคือขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป หายไปเลย เขาจะมีลักษณะคือเป็นคนที่ดูไม่เหม่อลอยนะคะดูสดใส ประกายวิ้งอะไรเงี้ยมีความสุขในการกินโดนหลอกง่ายคือเขาชอบไปชอบจ่ายเงินชอบมีตังเนี่ยก็จะให้แจกชาวบ้าน เหมือนอวดร่ำอวดรวยแต่ไม่ใช่เขาบอกเขามีจิตเมตตามีใจเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อะไรเงี้ยเห็นทุกคนทุกคนยากให้เขาไปหมดเลยมี 5,000 ให้ 5,000 หรือว่ามี 5,000 ให้ 3,000 อะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ อันนี้เราก็ไม่คิดว่าเขาจะหายไปก็คิดว่าจะอยู่แถวบ้าน ซึ่งอยู่กันมานานแล้วน้องยายเนี่ยก็ดูแล ส่วนเขาเนี่ยก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ในวันหนึ่งแล้วหายไปค่ะ ซึ่ง ในการหายไปเนี่ย ทำให้บ้านเราเป็นห่วงก็ไปใช้ ไม่รู้จะไปหาใครก็ไปใช้บริการกระจกเงา หา กันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอกระจกเงาเขาก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนของเขานะคะว่าวิธีหาเนี่ย เขาให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ทำตามทุกอย่างแล้วก็ไปแจ้ง ตอนแรกก็บันทึกข้อความก่อนว่าน้องเราหายไป เสร็จแล้วก็ ไปแจ้งความว่าหายจริงๆเพราะว่ามันจะครบ60 วันแล้วน้องเราหายไปทุกคนก็เป็นทุกข์เป็นร้อน ก็แล้วยายก็มาบอกว่าการหายของคนเนี่ยหรือว่ามีลางสังหรณ์เนี่ยจะใช้บทสวดยันทุนนิมิตตังหรืออภยปริต ยายก็สวดไม่ได้สวดแค่ทำคลิปนะคะคือนั่งสมาธิเสร็จเราก็จะสวด3จบค่ะ แล้วก็เราอยากจะอาราธนาบทไหนเราก็เอามาสวด นั่งสมาธิเสร็จเราก็สวดมนต์ปะยายทำอย่างนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นพบว่า เราได้รับข่าวค่ะ จาก ซึ่งเราไม่คิดเลยเพราะว่าน้องยายเนี่ยไม่ใช่เป็นคนขี้ลักขี้ขโมยหรืออะไรเราจะได้คิดว่าน้องเราจะต้องไปอยู่ในคุกใช่ไหมคะ พอไม่คิดอย่างนั้นเราก็ตัดทิ้งเรื่องคุกไปเลยเพราะเขามีตังค์อ่ะคนมีตังค์อ่ะไม่คิดจะ ขโมยของเราก็คิดอย่างนั้นนะคะ ปรากฏว่าน้องยายเนี่ย ก็ไปทำ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ หายหรือขายไม่แน่ใจเพราะว่าเขาไม่ตอบ ที่ชัดเจน และหลังจากนั้นน่ะ เขาก็ ตังหมดแจกหมดอะไรหมดแล้วไม่กลับบ้านด้วยก็ไปอยู่ที่กรุงเทพค่ะนั่งรถไปกรุงเทพ พบว่าเขาบอกว่า เขาหิวเขาก็ไปนอนหน้าเซเว่น แล้ว ไปขออาหารที่เซเว่นพนักงานเด็กๆอะค่ะไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของหรืออะไรอะ ก็ถ้า เขาไปอยู่สาขาไหนหรือที่ช่วยเหลือไว้ยายก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ช่วยชีวิตน้องยายไว้ คือเขาเนี่ย ไป ประมาณว่าจะเข้าไปขโมยของ เด็กเขาก็เห็นเขาก็เลยซื้อให้พนักงานที่ในเซเว่นนั้นนะคะตามคำบอกเล่าของน้องยายนะคะ พอเด็กเขาซื้อให้เนี่ย เขาก็ อยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ได้คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเพื่อจะได้มีอาหารกินทุกมื้อเขาเล่าอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็เลยตัดสินใจ ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ก็เดินในห้าง ก็โดย ตัดสินใจ ว่า ต้อง ให้ตำรวจจับเขาจึงจะมีข้าวกิน เขาคิดอย่างนั้นนะคะเขาก็เอาไปหยิบรองเท้าหรือขโมยรองเท้าแต่เขาไม่ได้ทำท่าขโมยเขาบอกงั้นนะเขาก็หยิบรองเท้ามาดูแล้วเขาก็ถือมาเฉยๆเขาก็โดนแจ้งความแล้วก็จับเขาบอกว่าก็จะได้มีข้าวกิน ไม่คิดจะกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านไม่อยากมาหาญาติไม่รักญาติเกลียดญาติทุกคนปักมาเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ก็แปลกมากเลยที่บ้านเนี่ยรักเขาเป็นน้องคนสุดท้องที่เรารักกันมากและเป็นห่วงใยมากเพราะว่าเขา เป็น มีปัญหาโรคจิตทางจิตใจนะคะ แต่ยายเนี่ยอยู่ที่พบพระก็ไม่ได้ดูแลน้องเพียงแต่ว่าก็เป็น สนับสนุนเรื่องเงินทุนถ้าใครจะไปไหนอะไรหรือว่าอะไรหรือว่าการติดต่อกระจกเงาก็ให้ลูกๆของยายเนี่ยจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออำนวยความสะดวกด้านรอบข้างมากกว่าที่จะมาดูแลเขา แต่ว่าตอนนี้ยายก็กลับเข้ามาเพื่อมารอรับเขาเนี่ยค่ะ ก็พบว่ามีโทรศัพท์ค่ะ จากทัณฑสถานหญิง กลาง โทรมา บอกว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยฮะ เป็นเวลา จะครบ60วันในวันที่ เนี่ยค่ะที่จะถึงเนี่ยค่ะวันที่8ที่จะถึงเนี่ย ให้ ญาติไปรับตัว เขายังบอกได้เลยค่ะว่าญาติชื่อพี่อะไรเขาบอกไป1คนแล้วถามที่อยู่เขาบอกเขาจำไม่ได้ แต่จริงๆเขาจำได้ค่ะเขาอยู่มาตั้งแต่ง่อนแต่ออกแต่เกิดแล้วตัวเขาเองก็มีบ้านของเขาเองด้วย เขาไม่ยอมบอกพูดง่ายๆไม่ยอมบอก พี่น้องมีต้องเยอะค่ะบ้านยายมีพี่น้องกัน10คน แล้วก็อยู่ด้วยกันตอนนี้7คนเขากลับไม่บอกว่า พี่น้องชื่ออะไรแล้วที่อยู่ตรงไหนไม่บอก ตอนนี้ เราก็ไปขอเยี่ยมที่ เจอเขาแล้วพบข้อมูลนะคะ พบว่า เขา มีความสุขดี แปลกมากค่ะ คนที่อยู่ใน การดูแล ของหมอเนี่ยค่ะ ทัณฑสถานหญิงกลางนี่เขาไม่ได้อยู่ในคุกนะคะตัวเขาอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะหมายถึงสถานพยาบาล เขาไม่มีคดีติดตัวเนื่องจากเป็น คนจิตเวชแล้วของนั้นก็ยังไม่สำเร็จยังไม่ได้เอามาเพียงถือออกมาแล้วเขาก็มารวบตัว ก็ไม่ได้เป็นคดีอะไร แต่ว่าเขาจะขังไว้แค่60วันเขาก็ส่งตัวคืนเราก็ เตรียมไปรับเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปรับเราก็ขอเขาเยี่ยม ก็ได้ข้อมูลมาเนี่ยค่ะว่าที่ไปรับเขาว่าไปรับของเขาเป็นยังไงแล้วชีวิตที่หายไปที่เราเป็นห่วงทุกคนก็ร้องไห้ว่าน้องไปโดนฆ่าข่มขืนหรือเปล่าน้องโด ไปอยู่ที่ตึกร้างไหนไหมตามที่เราดูข่าวพอมีเรื่องศพ คน มีบุคลิกหรือว่ามีความสูงเท่ากับน้องเนี่ยฮะทุกคนก็จะจ้องดูว่ามันใช่ไหมอะไรไหมเพื่อเป็นห่วงใย แล้วก็อยากจะรู้ข่าวของเขา ในที่สุดเราก็ทราบแล้วเนี่ยค่ะว่าเขา ไป ติด อยู่ในคุกแล้วก็มีความสุขดีโดยประมาณนะคะไม่ใช่ความสุขมากมายแต่ว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไม่ได้ไปอยู่ในช่วงของความทุกข์ลำบากอะไรมากมายมีข้าวทาน แล้วตัวเขาก็ไม่ได้เขา ที่เขา มีปัญหาเรื่อง ทางจิตเนี่ยฮะเนื่องจากว่าเราเนี่ยควบคุมเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนมีตังค์ เขาก็จะ ตอนที่เขา ดีๆอยู่เนี่ยเขาทำมาหากินเก่งแล้วก็ มีเงินมีทองมี passive income เดือนละ 30,000 นะคะ เขาก็ มาใช้เงินของเขาเดือนละ 30,000 นี่มากนะคะสำหรับการที่ เขาก็เลยดื่มไวน์ค่ะ ติดเหล้า พอติดเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่ในที่สุดคือไม่รู้จะทำอะไรชีวิตเคว้งคว้างก็ไปพึ่งพวกนี้ค่ะ เมา แล้วทำให้ประสาทเขาเสียจิตประสาทเสียไปเลย เพราะว่าดื่มมากจริงๆแล้วก็ดื่มชนิดแบบ ไม่ลืมตายค่ะพูดง่ายๆเลย แต่ว่าแทนที่จะออกมาในแง่ที่ว่า เป็นแอลกอฮอลิกหรืออะไรนี่ยังแต่ว่าเสียประสาทเสียเอาไปรักษาที่สวนปรุงมาแล้วไปหลายครั้งค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย และที่สุดเขาก็หนีออกไปจากบ้านหายไปเพราะไปอยู่อยากจะไปอยู่ในโลกของเขาคือโลกแห่งความอิสระที่จะพูดกับดวงวิญญาณที่จะจินตนาการของเขาเพราะว่าเราก็พยายามกระตุ้นเขาว่า ยังไง พูดกับพี่กับน้องหรืออะไรชวนคุยชวนอะไรเขารำคาญนะคะเขาก็จะไปของเขาอย่างเงี้ย ในที่สุดเราพอเราเจอทาง ทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยนะคะเขาให้คำแนะนำมาว่าทันทีที่ออกไปเนี่ย ต้อง เข้าโรงพยาบาลเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลทันที แล้วก็คนที่รับไปหมายถึงคนที่ดูแลเขาเนี่ยจะต้องรับผิดชอบถ้าหากเขาไปก่อคดีหรืออะไรอีกซึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนไข้จิตเวชอยู่ในการดูแลของเราเงี้ยค่ะ ยายก็มาเล่าให้ฟังแต่ที่จุดใหญ่ใจความที่ยายจะเล่าเนี่ยก็คือยายจะบอกว่าการสวดมนต์นะคะในบทของ ยันทุนิมิตตังเนี่ยทำให้เรา มีความรู้สึกผ่อนคลายสบายขึ้นเพราะเรามี พระรัตนตรัยเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรามีความรู้สึกว่า ดีขึ้นแทนที่จะจมปักอยู่ในความคิดวังวนว่ามันมี เหตุเพศภัยใดๆเกิดขึ้นไหมเขาได้รับอันตรายไหมเราก็เอาจิตใจของเราเนี่ยมาสวดเรื่องนี้แล้วก็นั่งสมาธินี่ก็ทำให้ เป็นสุขส่วนหนึ่ง ยายก็มาเล่าว่าอานิสงส์การสวดมนต์เนี่ย มีจริงค่ะทั้งที่เราเนี่ยทำใจเลยว่า เราคงจะได้รับข่าวร้ายแต่ไม่ได้ค่ะ น้องยายกลับมาแต่อนาคตจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ในวันนี้เราได้เขากลับมาเราก็สบายใจแล้วก็เอา เตรียม โรงพยาบาลที่จะให้เขาเข้าไปรักษาก็ในกรุงเทพนั่นแหละค่ะ ก็ อานิสงส์การสวดมนต์เนี้ยนะคะถ้าเกิดจากความศรัทธาความเชื่อ การมีสมาธิ